สวัสดีทุกคน พามาดูบรรยากาศ Deutschland ตอนสองทุ่มนะจ๊ะ เพิ่งซื้อของมา ของเต็มเลย เต็มเลย สองทุ่มดูแดด ดูแดดนะจ๊ะ อย่างกับหกโมงเช้า แล้วก็เพิ่งมาซื้อของที่อาร์ดี้นะ กำลังจะเดินกลับ ชีวิตในหุบเขานี่ช่างแสนลำบาก ดูว่าฉันอยู่ในหุบเขาขนาดไหน เขาจริงจัง ไม่มีอะไรเลย <laughs> มีร้านซื้อของอยู่ร้านหนึ่ง และดูความต่างของสีต้นไม้ ข้างหนึ่งเขียวข้างหนึ่งแดง เออ สวยปะล่ะ แดงแบบแดงจริงๆนะ ในกล้องมันไม่ค่อยเห็นนะ ย้อนแสงปะ มันแดงจริงนะ แดงกับเขียว นี่จ้า แดดยามราตรีของดอยชแลนด์ นะจ๊ะ แสบหน้าไปหมด และแกดูหน้าฉัน ก็คือฉันลืมตาไม่ขึ้นนะ เงากระทบแบบว่า <laughs> ตอนแรกบอกหกโมงใช่ไหม ตอนนี้เหมือนแดดเที่ยงละ ร้อนมาก แต่คือเหนือสิ่งอื่นใดคือดอกไม้สวยมาก เดี๋ยวให้ดู ดอกไม้สวยมาก ดอกไม้ข้างทางนะ เขาไม่ได้ปลูกแบบว่า มันคือกุหลาบเว้ย มันคือกุหลาบ เห็นปะ เขานิยมปลูกกุหลาบไว้ข้างทางกันนะ ฉันเกลียดความโรแมนติกของคนมีคู่ ที่นี่เขาแบบว่าออกไปไหนนะ ผู้ชายผู้หญิงถ้าเป็นแฟนกัน เขาจะจับมือกันอย่างเงี้ย เกลียด แกดูชีวิตฉันผู้โดดเดี่ยวเดียวดาย เดินไปจ้ะ เลียบข้างป่าไปจ้ะ ช้อปปิ้งตอนสองทุ่ม เฮ้ย พอเดินหลุดออกจากป่ามาหน่อย ก็จะเป็นการตั้งแคมป์ค่ะ จะให้เธอดู มันแบบว่า เออ มันก็น่าตั้งอยู่นะ อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นแม่น้ำเนาะ เห็นรถปะ อยากให้เห็นนะ คือเขาตั้งแคมป์มันเป็นรถบ้านนะทุกคน จะทำยังไงให้ทุกคนเห็น เนี่ยมันเป็นรถบ้านนะ แล้วเขาก็แบบมีการเล่นเรือกันแบบว่า ว้าว ตั้งคงตั้งแคมป์ อยู่ตรงนี้ เออ ป่าจริงๆ เดินกลับบ้านดีกว่า